สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SURGIDOC นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโรคยอดฮิตนะฮะที่ผมพบเจอบ่อยมากๆนะครับ เวลาที่ไปออกตรวจตามโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะเราจะพบว่าคนไข้คนนึงนะฮะก็มักจะเดินมาที่โรงพยาบาลนะฮะลักษณะท่าทางบางคนเนี่ยก็เดินแบบปกติ บางคนก็เดินแบบขากระเพกนิดๆนะฮะจนนึกว่าไปเกิดอุบัติเหตุอะไรมา แต่ว่า พอได้มาพูดคุยกันนะครับซักถามประวัติตรวจร่างกายเนี่ยนะครับเราก็พบว่า เขาก็หยิบนะฮะ แผลมาให้เราดูนะฮะซึ่งมันเป็นลักษณะของ เป็นตุ่มนะฮะเป็นตุ่มนูนๆยื่นออกมาอยู่ที่เท้าของตัวคนไข้นะครับซึ่งตุ่มนี้แหละนะฮะก็ทำให้ตัวคนไข้เองเนี่ยนะได้รับความทุกข์ทรมานนะฮะจากการเดินหรือว่าจากการวิ่งนะเพราะว่าบอกว่าเวลาเดินทีไร หรือว่าวิ่งนะหรือว่าลงน้ำหนักทีไรในตำแหน่งบริเวณที่มันมีเจ้าตุ่มนี้อยู่เนี่ยนะครับคนไข้ก็จะมีอาการเจ็บปวดนะฮะเวลาลงน้ำหนักหรือว่าเวลาเดิน นะ สิ่งนั้นนั่นก็คือตาปลานั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามยอดฮิตกันนะฮะว่า เรื่องของตัวตาปลาเนี่ยนะครับมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงนะฮะแล้วก็คำถามแต่ละคำถามที่ได้มีการถามเข้ามาเนี่ยผมได้มีการรวบรวมไว้อยู่ที่เจ็ดคำถามหลักนะครับ ตาปลาเนี่ยนะครับมันก็คือ ผิวหนังนะฮะที่มันมีการแข็งตัวหรือว่าหนาตัวขึ้นนูนขึ้นมาเป็นตุ่มเป็นก้อนนะฮะซึ่งไอผิวหนังที่มันหนาตัวขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดจากแรงเสียดสีนะครับหรือมันเกิดจากความเสียดสี เป็นระยะเวลานานมาพอสมควรนะฮะจนทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยจากตอนแรกก็บางๆนะครับแต่พอได้รับการเสียดสีมากขึ้นมากเข้านะฮะมันก็จะทำให้ตัวตาปลาเนี่ยนะฮะมันมีการสร้าง ผิวหนังขึ้นมานะครับก็จะเป็นผิวหนังที่มีความแข็งตัวหนาตัวเป็นพิเศษเนี่ยที่เราเรียกกันว่าตาปลานั่นเองนะครับ เพราะว่าลักษณะของตัวตาปลาเนี่ยนะฮะมันเป็นก้อนนะฮะนูนๆขาวๆขึ้นมานะฮะกลมๆนะฮะและอาจจะมีจุดตรงกลางเป็นหลุมนิดๆนะฮะหรือบางทีก็เป็นกลมอ่าเป็นกลมๆเลยนะฮะแล้วก็มีลักษณะเป็นขาวๆขุ่นๆของตัวผิวหนังที่นูนขึ้นมานะฮะลักษณะมันรูปร่างเนี่ยคล้ายกับตัวตาปลานะฮะซึ่ง เราเองที่เป็นคนไทยเนี่ยนะฮะเราก็จะมีการเปรียบเทียบนะฮะในลักษณะของตัว โรคต่างๆเนี่ยขึ้นมาอยู่ บ่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นหูดนะบางทีถ้าเป็นหูดชนิดนึงเราก็จะไปเรียกว่าเป็นหูดหงอนไก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะคล้ายๆกันนะฮะอันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นตาปลานะฮะเพราะว่ารูปร่างหน้าตามันคล้ายๆกับดวงตาของปลานั่นเองนะครับ คนที่มีโอกาสเป็นตาปลาง่ายที่สุดเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยก็เป็นคนที่มีพฤติกรรมหรือว่าการใช้ชีวิตนะฮะที่ เอ่อ เดินบ่อยนะฮะหรือว่ายืนบ่อยนะฮะมีการเสียดสีของตัวรองเท้ากับตัวผนังของตัวผิวเท้าเราเนี่ยบ่อยนะฮะพอมันมีการเสียดสีกันบ่อยเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีการสร้างตาปลาขึ้นมานะฮะซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะเราก็มักจะพบในกลุ่มคนไข้ที่เป็นนักวิ่งนะฮะหรือคนที่ต้องเดินบ่อยๆนะออกเดินทางบ่อยๆเช่นเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่เดินบ่อยเดินมากนะครับรวมไปถึงกลุ่มคนไข้บางคนเนี่ยที่มีการใส่รองเท้าที่มันอาจจะรองเท้าคับไปนะเป็นพิเศษมันก็เพิ่มโอกาสในการเสียดสีนะครับระหว่างตัวรองเท้านะกับตัวผิวหนังเราได้ง่ายขึ้นนะครับในคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นตาปลาเนี่ยบ่อยมากกว่าคนอื่น รวมไปถึงกลุ่มคนไข้บางคนนะฮะที่มีลักษณะของรูปร่างของตัวเท้าที่ผิดรูปมาตั้งแต่กำเนิดนะฮะซึ่งทำให้จุดในการลงน้ำหนักนะฮะความสมดุลของจุดในการลงน้ำหนักของเท้าเนี่ยมันสูญเสียไปนะครับซึ่งลักษณะนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มีการสร้าง ตัวตาปลาขึ้นมาจากตำแหน่งที่มันมีการเสียดสีบ่อยๆอยู่ตลอดเวลานะครับนะรวมไปถึงผู้สูงอายุบางคนนะฮะที่ผิวอาจจะบางนะฮะแล้วก็อาจจะไม่ได้ใส่รองเท้าหรือใส่รองเท้าที่ เอ็ม ที คับเกินไปนะครับพวกนี้มันก็จะมีการเสียดสีอยู่ตลอดเวลานะครับก็จะทำให้มีการ สะสมสร้างผิวหนังที่หนาตัวขึ้นแข็งขึ้นกลายเป็นตาปลาในท้ายที่สุดนะครับ ตอบคำถามแรกก่อนว่าตาปลาไม่เท่ากับหูดนะครับหูดก็หูดตาปลาก็ตาปลาตาปลาเนี่ยเป็น ร่างกายของเราเนี่ยที่มันมีการหนาตัวขึ้นนะฮะเพื่อตอบสนองนะฮะเป็นภาวะป้องกันตัวเองของร่างกายเรานะฮะที่พยายามป้องกันตัวเองจากการเสียดสีแรงกดทับซ้ำไปซ้ำมาตลอดเวลานะครับแต่หูดเนี่ยเป็นเรื่องของการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะฮะก็เลยมีการสร้างนะฮะตัวหูดขึ้นมานะครับส่วนตาปลาจะเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่าคำตอบคือไม่เกี่ยวข้องกันโดยสิ้นเชิงนะครับตาปลาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองกลายไปเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ให้วางใจได้สบายใจได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพบว่าเอ๊ะเราไม่แน่ใจว่าเป็นตาปลาหรือเปล่าเป็นตุ่มเป็นก้อนที่เท้านะครับโตเร็วนะฮะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราเสียดสีอะไรเลยนะเป็นก้อนโตเร็วมีแผลมีกลิ่นเอ๊ะอันนี้อาจจะต้องมาพบแพทย์นะครับเพราะว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งผิวหนังก็อาจจะมา presentation มาในลักษณะอาการแบบนั้นได้นะครับ คำตอบนะฮะชัดๆเน้นๆไม่หายขาดนะฮะ การตัดตาปลาเนี่ยนะฮะเป็นการรักษา นะครับแค่เฉพาะหน้านะฮะก็คือการตัดตุ่มก้อนที่มันยื่นมันนูนออกมานะครับเพื่อลดอาการเจ็บอาการปวดในขณะที่มีการเดินนะครับหรือมีการสัมผัสโดนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังมีพฤติกรรมแบบเดิมนะฮะเช่นอาจจะไม่ใส่รองเท้านะฮะเดินเท้าเปล่าไม่สวมถุงเท้าใส่รองเท้าคับเกินไปยังมี activity ที่เราจะต้องเดินบ่อยๆวิ่งบ่อยๆนะมีพฤติกรรมเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยนะครับตาปลาก็จะกลับมาแน่นอนแล้วก็จะกลับมาในบริเวณเดิมด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วตาปลาไม่หายขาดนะฮะแต่ว่าสามารถป้องกันหลีกเลี่ยงไม่ให้มันกลับมาเป็นได้นะครับเพราะว่าเราตัดไปแล้วก็จริงนะฮะแต่ส่วนใหญ่มันก็มักจะกลับมาในที่เดิมที่เราเคยตัดไปนั่นแหละนะครับ มีครีมนะฮะที่สามารถที่จะช่วยนะฮะในการ เ, เรียกได้ว่าทำให้ผิวตาปลาตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันอาจจะบาง ขึ้นได้บ้างนะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะครีมตรงนี้เนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ที่เป็นกรดนะครับซึ่งมันก็จะช่วยทำให้ผิวหนังตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันค่อยๆลอกตาปลาออกไปนะฮะบางๆช้าๆการรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยนะฮะจะใช้ระยะเวลาที่นานนะฮะบางทีเนี่ยมันไม่เหมาะกับกลุ่มคนไข้ที่เขามีอาการปวดอยู่นะเดินแล้วก็ปวดถ้าจะรอจน ครีมมันออกฤทธิ์จนมันบางเป็นระยะเวลาหลักสามเดือนหกเดือนเนี่ยนะฮะจนกระทั่งมันยุบเนี่ยคงอาจจะไม่ไหวซะก่อนนะฮะเพราะว่าต้องใช้เท้าในการเดินในการวิ่งตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกลุ่มนี้การรักษาด้วยครีมนะฮะเพื่อย่อยสลายให้ตาปลามันยุบลงเนี่ยก็อาจจะเป็น รูปแบบของวิธีการรักษาที่อาจจะไม่เหมาะ เท่ากับ ชีวิตประจำวันคนไข้เท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปมองเรื่องของการผ่าตัดตัดตาปลาออกไปอย่างเงี้ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับส่วนในแผ่นแปะตาปลานะฮะตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีแผ่นนี้อยู่จริงนะฮะ จนกระทั่งมีคนไข้นะฮะหลายๆคนนะฮะก็เข้ามาพูดนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีคนไข้อย่างเงี้ยนะครับเป็นตาปลามามาที่ห้องตรวจผม แล้วก็บอกว่าเนี่ยพอดีไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นหูดหรือเป็นตาปลาหรือเป็นอะไรแต่พอดีไปซื้อแผ่นแปะตาปลามาแล้วแต่ว่าแปะไปเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นหรือว่าบางคนก็บอกว่าแปะไปแล้วรู้สึกว่าผิวหนังตรงนั้นมันมีการอักเสบนะฮะหรือมันมีเป็นแผลนะบวมแดงขึ้นมานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แผ่นแปะตาปลาที่ว่าเนี่ยนะครับใน เชิงของ ศัลยแพทย์นะครับเราก็จะมองว่ามันไม่ได้เหมาะกับคนไข้ทุกคนนะฮะมันอาจจะเหมาะกับคนไข้ที่เป็นตาปลาขนาดเล็กๆนะฮะแล้วก็ตัวคนไข้เองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโรคประจำตัว ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นแผลที่เท้าหายยากๆหายช้าๆนะฮะเช่นเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นโรคหลอดเลือดดำอุดตันเรื้อรังเสื่อมเรื้อรังหรือว่าเป็นโรค หลอดเลือดแดงอุดตันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่เวลามันเป็นแผลขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่แผลมันจะหายเนี่ยก็จะหายช้าแล้วก็มีโอกาสที่จะลุกลามได้มากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของแผ่นแปะตาปลาเนี่ยสำหรับผมเองเท่าที่ เอ่อเจอคนไข้มานะครับก็ยัง ได้ผลลัพธ์ในการรักษาที่ไม่น่าพึงพอใจเท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็มาจบลงด้วยการผ่าตัดตาปลาออกไปนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะฮะก็คือต้องเลือกรองเท้าที่มีความเหมาะสมก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างแล้วก็ลักษณะนะฮะคำว่ารูปร่างก็คือจะต้องเข้ารูปนะฮะกับเราพอดีนะฮะก็คือไม่หลวมเกินแล้วก็ไม่คับเกินไปใส่พอดีสบายๆนะครับอันที่สองลักษณะของตัวรองเท้าเนี่ยความหนาของมันควรจะไม่บางจนเกินไปเพราะว่าถ้ามันบางจนเกินไปเนี่ยนะครับเวลาเราเดินเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเดินเหยียบอยู่บนพื้นโดยตรงนะฮะแรงเสียดสีมันก็คงอาจจะมีมากกว่ารองเท้าที่มีความหนานะครับนะอันที่สามเลยก็คือ อ่า ให้หลีกเลี่ยงนะฮะรองเท้าที่เป็นพวก ส้นสูงแหลมๆหรือว่ารองเท้าแตะบางๆนะฮะเพราะว่าพวกนี้อาจจะมีแรงกดหรือว่าแรงสัมผัสที่เยอะโดยเฉพาะ รองเท้าส้นสูงเนี่ยแรงกดในเฉพาะจุดเนี่ยเวลาเราจิกเท้าสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยนะฮะมันก็จะมีแรงจิกหรือว่าแรง กระจายน้ำหนักเนี่ยนะฮะอยู่ที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งมากเกินไปก็จะทำให้เกิดลักษณะของตัวตาปลาเกิดขึ้นมาได้แม้กระทั่งรองเท้าแตะบางๆเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไปมันก็เหมือนเราเดินลากพื้นไปตามปกติอันนี้อันตรายแน่นอนนะครับ ถัดมาคือเรื่องของการใส่ถุงเท้านะฮะถ้าเป็นแล้วแล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะครับแนะนำว่าให้ใส่ถุงเท้านะฮะการใส่ถุงเท้าเนี่ยมันจะช่วยลดแล้วก็ชะลอการเกิดตาปลาเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงการสัมผัส ของตัวผิวเท้าเราเนี่ยกับรองเท้าหรือว่ากับพื้นโดยตรงนะครับก็จะลดแรงเสียดสีกลับมาได้นะครับในโอกาสในการเป็นตาปลานะครับหรือว่าการ กลับมาเป็นซ้ำใหม่เนี่ยนะครับมันก็จะน้อยลงไปนะครับ บางคนเนี่ยนะฮะอีกวิธีหนึ่งก็คือจะมีการใช้แผ่นนะเฉพาะจุดในการ support ในการรับแรงพวกนี้เนี่ยมีขายตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านต่างๆนะครับก็เราเชื่อว่าการใส่ตัว support ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะช่วยทำให้ตำแหน่งของบริเวณแรงกดของตัวเท้าเราเนี่ยนะครับแรงกด ที่มันอยู่ตรงจุดนั้นๆเนี่ยนะฮะมันอาจจะเบาบางลงนะครับพอแรงกดมันเบาบางลงเนี่ยเราก็เชื่อว่าตัวตาปลาเนี่ยมันนะมันก็จะเกิดขึ้นได้น้อยลงเพราะว่าแรงเสียดสีแรงกดมันไม่เยอะนั่นเองนะครับถัดมาคือเนี่ยถ้าเป็นในคนไข้ในกลุ่มที่ เอ่อเป็นตาปลาบ่อยๆนะครับหรือว่าเป็นเบาหวานเป็นโรคเกี่ยวกับเท้าหรืออะไรที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องหมั่นเช็คเท้าของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะฮะวิธีการก็คือไม่มีอะไรเลยฮะหลังอาบน้ำเสร็จนะครับนะให้ นั่งยกขาขึ้นมาดูนะฮะยกเท้าขึ้นมาดูนะครับ ก็ สำรวจดูเลยฮะตั้งแต่ฝ่าเท้านะฮะแล้วก็บริเวณของตัวนิ้วเท้านะเพราะตาปลาเวลามันชอบเกิดมันก็จะชอบเกิดแถวบริเวณนิ้วโป้งบ้างนิ้วก้อยบ้างนะครับเป็นส้นเท้าบ้างนะเพราะซึ่งเป็นตำแหน่งที่เป็นจุดรับแรงนะมันก็จะเกิดโอกาสเกิดเสียดสีเป็นตาปลาได้นะครับก็ให้เช็คให้ดีนะฮะถ้ามีแล้วเราเห็นตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะจะได้ระมัดระวังชะลอการดำเนินโรคนะฮะไม่ให้ตาปลามันใหญ่ขึ้นหรือว่าจะไปซื้อผลิตภัณฑ์พวกยาพวกอะไรมาครีมทาบางๆเพื่อให้มันตาปลามันยุบลงมันหายไปอย่างเนี้ยก็คง เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าตาปลามันเจ็บมากแล้วเดินแล้วก็เจ็บมันใหญ่มากแล้วเนี่ยนะฮะการใช้ครีมหรือยาก็อาจจะไม่เหมาะสมก็คงจะต้องมาปรึกษาแพทย์เพื่อดำเนินการในการผ่าตัดตาปลาออกไปนะครับก็ปิดท้ายนะฮะว่าตาปลาเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะมันไม่ใช่เรื่องบิ๊กดีลสำหรับศัลยแพทย์นะครับศัลยแพทย์คนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาตาปลาตรงนี้ได้นะฮะแต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับตัวคนไข้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นตาปลาขึ้นมาแล้วแล้วมันก็เดินเจ็บอยู่ทุกก้าวนะฮะวิ่งก็เจ็บลุกก็เจ็บกดน้ำหนักลงบันไดขึ้นบันไดก็เจ็บนะฮะมันก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กสำหรับคนไข้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะอย่ารอให้มันหนาให้ตาปลามันโตมันหนาขึ้นจนเดินไม่ไหวนะฮะ ถ้าเป็นแล้วนะให้รีบมาพบแพทย์ปรึกษาแพทย์เพื่อได้รับวิธีการในการรักษาอย่างเหมาะสมกับคนไข้ไปก่อนนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะก็คงจะพูดแต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครนะฮะมีคำถามอยากสอบถามอะไรนะฮะก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel SURGIDOC ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ